อารมณ์ขันครูบา วัดพระพุทธบาทตากผ้า เป็นทั้งสำนักปฏิบัติธรรม และเป็นสำนักเรียนบาลีนักธรรม ส่วนปฏิบัติจะอยู่แยกจากส่วนปริยัติ ส่วนปริยัติจะเป็นนักเรียนกินนอน อยู่กันเป็นร้อยชีวิต ครูบาจะถือโอกาสพบปะ พูดคุยหลังทำวัตรเย็น ทุกคนจะเห็นอารมณ์ขันครูบา ท่านจะหยอดอารมณ์ขันเป็นระยะ ขณะที่ให้โอวาท ชาวนักเรียนกินนอนก็หัวเราะชอบใจ ส่วนศรัทธาที่มานอนวัด ก็จะพบอารมณ์ขันของท่านเสมอ ดังเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ แม่ทองสาย ชัยมงคล อุญจนำ มีลูกสาวหลายคนอยู่เชียงใหม่และกรุงเทพ แม่จะไปเยี่ยมลูกสาว ปีหนึ่งได้เดินทางไปเยี่ยมลูกสาวที่กรุงเทพ คราวนี้ไปนานหลายเดือน พอกลับมาป่าซาง หลังจากทำธุระที่บ้านเสร็จแล้ว ก็ขึ้นไปวัดพระพุทธบาทตากผ้า สิ่งแรกที่ทำคือไปกราบครูบา ตามปกติท่านจะทักทายแม่ทองสายด้วยภาษายอง แต่วันนี้กลับทักแม่ทองสายด้วยภาษาไทยกลาง เป็นอย่างไรโยมทองสาย ไปอยู่กรุงเทพหลายเดือน สบายดีนะ แล้วท่านครูบาก็อมยิ้ม แม่ทองสายก็ตอบท่านด้วยภาษาไทยกลางเช่นกัน สบายดีเจ้าค่ะ ครูบาอมยิ้ม แม่ทองสายก็เช่นกัน กลับมาถึงที่พักปฏิบัติธรรม แม่ทองสายยังอมยิ้ม แค่มาวัดวันแรกก็ปีติสุขแล้ว